มีปัญหายัง
โอ้ แปลว่าเป็นมะเขือไม่เหีย
ก่อนหน้าผมพอจะเป็นลาบนี่แหละลุงชัยก็เว้นเหี่ยวันมันไม่เป็นอย่างมันก็ผมบอกมาได้วันนี้มันวันศีลวันพระ ลุงชัยไปกินจีนอย่างตึงวัน ใส่ไข่อย่างไข่ต้มอ่ะ
ไหนไข่จริง
ต้มไข่ ลุงชัยไปเอากงที่สองเลย ตัวปูขานท่านน่ะเออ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 ตัวปูอ่ะ
ตัวปูห้าอย่างมันมาไข่
หัดกวาดหัดเจ็ดหัดพี่โอพ่องมันจะได้หมดหมดใหม่ๆ อันนี้อยู่บ่ได้อ่ะเปิ้ลดึงบอกอ่ะ
โอ้มีดมีไปส่งตามเพื่อนมีแหนมดป่ะ
แกนตาลุงชัยบะหมี่มอนกะครับนี่เหรอแม่นมีดก่อ
อ๋อ แม่น หาแบวมาฟัก
ลุงชัยผมจะบอกลุงชัยอ่ะ ลุงชัยก็หัดช่วยผมพ่อง อันนี้น้ำตั้งแต่น้ำมาน้ำขึ้นอ่ะลุงชัยพอมามาช่วยพี่โอเก็บกวาด ตึงมีดตึงเขียงแจ้น้ำมีก้าขี้เมี่ยงหมดนะ
โอ
ตายไง้ลุงชัย ลุงชัยเคยได้ยินกรรมสุภาษิตก่อน
เนี่ย
ที่เป็นอู้กันอ่ะอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย แค่ขี้มูกวัวขี้มูกควายป้ายลูกท่านเล่นเนี่ย
เพราะ
เวอะ
หากเคยได้ยิน อยู่บ้านท่านอย่าดิ้นดูได้บ้านงัวบ้านควายให้ลูกท่านเล่นอันนี้สุภาษิต
แล้วลุงชัยจะไปเอาขี้เปอะที่ไหนควายตัวไม่เพ้ลุงชัยไปเอาขี้เปอะที่ไหนมาป้าน
โอ้ปะเลอะกังโต้งอ่ะ
ไปไปไปจะไปไหนก็ไปเถอะไป
เออเนี่ยนี่เอาไปฟังมาฟัก
เออไปเถอะไปเถอะ
ให้แกงไก่ ไก่หิงมันนัก
เออ มันมีแล้วมันหน่วยแล้วกะ
หน่วยเบอร์เบอร์
ไปพอไปพอไป
อะ
มันหน่วยแต่หน่วยเล่น ปูเท่าห้าวางเลย เดี๋ยวเสมจะสอนมวยมาสกรรม ขี้ค้านใบขี้ค้านเหงา เฮียงแจ้ขี้เปอะมีดมีแค่ขี้เมี่ยง บ่ฮู้จัก เพี้ยวบ่ฮู้จักผัด บ่ฮู้จักเอามาล้างเดี๋ยวเสมจัดให้จัดให้ เอาช้าก่อนอย่าเก็บ ไปยับไปเลยเนอะลุงชัย
เนี่ย
โอ้ก็ไปหาหมอมาหัวเข้าไปใจดีเนี่ยเป็นเกาเป็นเกลเนี่ยซ้ำมาแกงใส่ไก่ด้วยแห่มากินมาได้เลย
โอ้ให้กินขี้กุ้งบะ
เอาไว้แปลงเจือเหีย
ให้กินขี้กุ้ง
โอ้ก็หมอไปสั่งแห่มาแต่ว่าในใบก็ตึงมีลุงชัยอย่าไปกินได้ยายออกมาเพ่กินขี้กุ้งมาได้เนอะ
ไอ้ยังก็กินขี้กุ้งมาได้
โอ้มามา ก็หมอบอกว่ายายห้าม กินอาหารสัตว์มีปีกอีไม่ใช่กะ มันห้ามกินสัตว์มีปีกยากหมออ่ะ
โอ้
มานี่
แกงมาฟักก็บัง
เอาอี ลาบ ลาบ
ลาบไอ้ยัง
ลาบจีนแหละควายมันจะมีปีกลองชัยหมูมันจะมีปีกเหรอลุงชัยไปโฝนมีดไปล้างเขียงให้ผมจบข่าว
อ๋อเดี๋ยวยิงไปซื้อจีนเนี่ย
เออผมซื้อจีนนะคะไปอ๋อ
อ่าไปฝนมีด
เออสามสี่เดือนนั่นนะโฝนให้หมดเลยเนอะ
เออ
เดี๋ยวผมจะไปกัด
เออ
โอเคไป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 
โอ้ วันนี้มันอย่างมาหน้าฮักอ่ะหน้าฮักหน้าจังขนาด ไม่เลี้ยงลาบนะ ลาบปากของแฮละเบยเขียงก็ล้างรอท่ามาแล้ว ทั้งมีดนี่เล่มเดียวบะ
โอ้ ใครเอาปิ๊บหนอมาตั้งท่านน่ะ เอาพออย่างปิ๊บหนอดองพอละงอนอ้าวลุงชัยแล้วละกะ
ฮานั่งรอไปเมืองหนึ่งใกล้
อ้าว
ปูนมีดรอ ล้างเขียงเรียบร้อย
อ๋อถ้าสมมุติว่าถ้าบาดได้ฝนบาดได้รอนี่ลุงชัยอย่าไปประชุมเหรอ ไปประชุมเหรอผมถามก็รอ
ฮาจะรอลาบเนี่ย
เออ ไม่มีปัญหายัง
โอ้ แปลว่าเป็นมะเขือไม่เหีย
ก่อนหน้าผมพอจะเป็นลาบนี่แหละลุงชัยก็เว้นเหี่ยวันมันไม่เป็นอย่างมันก็ผมบอกมาได้วันนี้มันวันศีลวันพระ ลุงชัยไปกินจีนอย่างตึงวัน
โอ้หากินแหน่งได้ฝนมีด
ครับ เออก็ดีแล้วเหรอ วันพูกก็ได้เหรอวันฮือก็ได้เหรอลาบอะตำมะเขือนี่กะมันเมินแมบเตื้องอะมันก็ ใส่ไข่อะไข่ต้มอะ
ไหนไข่จริง
ต้มไข่ ลุงชัยไปเอากงที่สองเลย ตัวปูขันท่านน่ะเออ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 ตัวปูอ่ะ
ตัวปูห้าอย่างมันมาไข่
เออ
เปิ้ลก็ไก่แม่กะมันไข่
อันนี้
บ้านยิงอะไก่ปูไข่
ลุงชัยลุงชัยง่าว ง่าวเต้าเท่าแต่แต่ประเดี๋ยวอาหารเพิ่นออกมาใหม่อาหารไก่ไข่เอาไปให้ไก่ปูกินมันต้องไข่เหมือนกันตึงปูถึงแม่
โอ้คิงนั่งเง่า ไก่ปูที่ไหนมาไข่ เออ
ไปเอามาเลย ถ้าผมไปเอาลุงชัยไปต้องหักเลียดเด้อไปเอามากงที่สองไปเข้าไปเอาเลยมันนึกเต็มฮะนะไข่ว่ามันเจ็ดไปแกนบุญ ไปเลย
แม่มันก็จิกมือแหกายเต็ม
เพราะว่าไข่ไก่ปู
ไก่ปูมันมามีไข่
ลุงชัยไปมาเถียงผมไปขัดใจเว้ย
ยิงแน่ไปไปเถียงไง
ไปยังอย่างไรเนี่ยเว้ยจะหักเลียดก็ว่าบ่หักเลียดบ่หักเลียดให้กำโจทละ
ไอ้คิงไปเนี่ยหาไปเอาไข่
เออไป
ไป แง่ลำลำแล้วอ่ะ
โอ้หายห่วง